หลายๆคนเนี่ยคงเคยเป็นกันใช่ไหมฮะเปิดคอมมาแล้วไปขึ้นหน้า BIOS อย่างนี้นะครับไปขึ้นหน้า BIOS อย่างนี้แปลว่ามันไม่จับ Windows นั่นเองนั่นหมายความว่าตัวเก็บ Windows M.2 น่าจะมีปัญหาอย่างเครื่องนี้มันมี M.2 1 ตัวก็เดาไม่ยากใช่ไหมครับว่ามันน่าจะมีปัญหาเพราะว่ามันเป็นตัวเก็บ Windows แล้วมันไม่ยอมบูตมันเป็นไปได้2กรณีครับคือบอร์ดไม่สามารถจับ Windows ได้อีกกรณีต่อมาก็คือว่า Windows นั้นนะมันเกิดอาการบั๊กแต่ M.2 ไม่ได้เสียนะอันนี้คุณอาจจะไปลง Windows ใหม่ก็หายแต่ถ้าในกรณีที่มันบอร์ดมันไม่เจอ
Okay.
M.2 ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องส่ง M.2 เนี่ยมาเช็คเคลมที่ศูนย์บริการต่างๆนะครับถ้าซื้อร้านผมก็ส่งมาเคลมที่ผมก็ได้แต่มันไม่เสมอไปครับบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการกระแทกกระเทือนนิดนึงทำให้หน้าสัมผัสของ M.2 เนี่ยมันไม่ไปสัมผัสกับเมมบอร์ดให้เราทำการจับจับขยับขยับติ๊ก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 แค่นี้บางทีมันก็ได้แล้วอันนี้แค่ในบางกรณีนะครับแต่ถ้ามันพังอันนี้ต่อให้คุณทำยังไงเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ได้นะครับถ้าพูดตามตรงนะครับผมประมาณนี้นะผมจะแบ่งเป็น3กรณีแล้วกันเอาแบบเข้าใจง่ายเลย M.2 น่าจะเกิดการคาดเคลื่อนคุณสะกิดสะกิดนิดนึงแล้วเปิดปิดใหม่มันก็หายอีกกรณีหนึ่งคือ M.2 เสียก็คือหน้า BIOS มันก็จะไม่เจอ M.2 แล้วอีกกรณีต่อมาหน้า BIOS ยังเจอ M.2 อยู่แต่ทำไมมันไม่ยอมบูต Windows วะแปลว่า Windows มันน่าจะบั๊กอ่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับคนที่เปิดคอมมาแล้วเจอหน้า BIOS อย่างนี้ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะจ๊ะ